สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นัทจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับนายหน้านะคะ เวลาที่เราทำงานเกี่ยวกับนายหน้า มันมีเอกสารอะไรบ้าง เอกสารแรกเลยคือสัญญาแต่งตั้งนายหน้า ขายอสังหาริมทรัพย์ เอกสารที่สองก็คือหนังสือเสนอซื้อนะคะ เอกสารที่สามก็คือสัญญาจะซื้อจะขาย เอกสารที่สี่ก็คือเกี่ยวกับใบเยี่ยมชมเอกสารที่ห้าคือหนังสือเปลี่ยนแปลงราคา นี่คือเอกสารหลักที่สำคัญสำคัญที่ใช้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ อันดับแรกเลยจะให้ดูค่ะ หนังสือสัญญาแต่งตั้งนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เราเคยคุยกันไปแล้ว ดังนั้นวันนี้จะให้รู้เกี่ยวกับเรื่องหนังสือเสนอซื้อค่ะ หนังสือเสนอซื้ออสังหาริมทรัพย์ อันนี้คือหนังสือตัวอย่างนะคะ ที่นักเรียนของ Winner ใช้อยู่ค่ะ และของบริษัท Winner ให้นักเรียนของ Winner ใช้อยู่ค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะ หนังสือเอกสารนี้หน้าตามันจะคล้ายสัญญาจะซื้อจะขายเลย หนังสือเสนอซื้อเป็นเอกสารที่ผู้ซื้อต้องการซื้อนะคะ แต่ผู้ขายยังไม่รู้เลยว่าจะขายหรือเปล่า เพียงแค่เขาต้องการซื้อ อย่างเช่น สิบ ล้าน เขาต้องการซื้อ เจ็ด ล้านน่ะ ขายไม่ขาย ยังไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า และเงื่อนไขต้องเป็นตามผู้ซื้อกำหนดนะคะ ดังนั้นผู้ซื้อเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาซื้อจริงไม่จริง ให้ทำหนังสือเสนอซื้อ ลองมาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อความของผู้จะซื้อนะคะ เป็นข้อความของผู้จะซื้อ ขอแจ้งความประสงค์ไปยังผู้จะขายนะคะ ลองมาดูข้อหนึ่งนะคะ น่าสนใจค่ะ ผู้จะซื้อเสนอซื้อทรัพย์สินในราคาเท่าไหร่ อย่างเช่น สิบ ล้าน ขอเสนอซื้ออยู่ที่ เจ็ด ล้านนะคะ แล้วเราก็มาดู หนึ่งจุดหนึ่ง ชำระในวันทำหนังสือเสนอซื้อเนี่ย เป็นเงินสดหรือเป็นแคชเชียร์เช็ค หรือเป็นเช็คนะคะ แล้วก็จำนวนเท่าไหร่ หนังสือเสนอซื้อเนี่ยเป็นหนังสือประกันว่าเขาเนี่ยซื้อจริงๆ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่าแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไปดูบ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเงินเยอะมากมายค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมี สี่พัน หรือ ห้าพัน อยู่ในกระเป๋า ไม่ค่อยมีใครนะคะ ยังไม่เคยเห็นใครพกเงินเป็นแสนๆไปด้วย ดังนั้นวิธีการพอเวลาที่เขาถือเงินไปเนี่ยมันก็มีนิดหน่อยแต่เขาสนใจไงอยากซื้อไปดูบ้านแล้วเกิดชอบ แล้วต่อรองถ้าเจ็ดล้านเนี่ยซื้อเลย แต่เราจะรู้ได้ไงนายหน้าก็จะต้องทำหนังสือเสนอซื้อ ลองสังเกตนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเขาไม่ซื้อจริงนะคะ เขาไม่วางและเงินเขาไม่พร้อมจริง เขาไม่วางเงินประกันค่ะ ไม่มีใครที่ไหนนะคะ ที่ไปดูบ้านแล้วเอาเงินวางแล้วไม่สนใจซื้อจริงค่ะ ถ้าสนใจเอกสารอื่นๆนะคะ ให้ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ มาทดลองเรียนฟรีก่อนค่ะ ที่ Winner Estate ค่ะ โทรเลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างค่ะ